สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับผม <coughs> ภารกิจวันนี้อยู่ใกล้บ้านครับ มาเอา ผึ้งโพรงออกจากบ้านครับ นี่ ที่เห็นบินเข้าไปไอ้บ้าเฮ้ยผมนึกว่าผึ้งหลวง แต่เห็นผมเห็นบินผึ้งหลวงบินไปนะ แต่ว่าคงไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้ครับ อันนี้เป็นผึ้งโพรง นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ ขออนุญาตครับ
ครับโอเคครับพ่อ
อ่ะโอเคครับผม มาถึงที่หมายแล้วนะครับผึ้งโพรงมันก็จะเป็นเหมือนผึ้งหลวง คือถ้ามันโดนควันปุ๊บมันจะแตกฮือมาเลยนะครับผม งั้นใจเย็นๆไม่ต้องไปกลัวมันเพราะเรามีมือสังหารอยู่ข้างๆอยู่
อืมเอาเอาแท้แหละ
โอเค โอเคโอเค อ่ะนี่อยู่นี่
อยู่เฉย
ชิ้นแรกก่อนเอาฟัน ชิ้นเล็กเข้าไปก่อนครับ
ๆอืม โอเค ได้
โอยน้ำแป๊บนึง
อ่าตามสบายครับตามสบาย
กันไว้กันไว้
ได้ ที่นอนไอ้ อยู่ข้างนอกเนาะ
อยู่ข้างนอกครับไม่เป็นไร
ข้างล่างไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีเอาเลยครับตามสบาย อืมระวังเสียนปากมือด้วย
ไม่มีที่อะไรโอ้ยรุ่นนี้กับรุ่นนี้อะไรเงี้ย
เนาะ
อืม
บ้านไม้นี่ไม่ต้องห่วงเลย้
โอ ย
ขัดมาอย่างดี
อืม
งั้นจะแพงเลย ทุกฝั่งเลยมีแต่บ้านไม้แต่ในบ้านใครบ้านปูนหรือว่ากระจอกบ้านทางเหนือ
อืม โอ้
ตามสบายเลย
ไอ้นี่เปิดทางไอ้นี่อูด
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวนี้เข้าเข้าข้างในไม่ได้
ไม่รู้มันต้องโอนข้างนอก
เออเพราะมันมีสภาพไง เลยเอามาใส่ชุด
อย่างดีนะบอก
ควันมันเลยไม่ค่อยติด
เขาบอกเวลาเขาลงมาเปิดเหรอ
บอกบอกว่าอันนี้พอมันเป็นควัน
อะไรกับควันควันมันไม่เข้าไงพี่
อันนี้ไม่เข้าไป
เออเอาเลยสบายติดแล้วเอาเอาอย่างนั้น ฟองเปิดรูฟองมันเปิด ความนั้นต้องเขาลงมาแล้วบอก
โอ้เสียงดังฟังชัดเจน
โอ้ควันอูดีจังเลย เอา พี่หมอผมว่าไม่ต้องใส่นั่นหรอกไม่ต้องใส่กระป๋องหรอกเชื่อผม เอาเชื่อผมเออจริง
ไม่ใหม่เนาะ
ไม่ไหม้หรอกไม่ไหม้หรอกเออ
เอาวางไว้บนนี่น่ะ
เออวางไว้บนไหนตับมันก็ได้เปิดออกมาเลยเออเอออะไรพี่
เสื้อผ้าอย่ายัดอยู่ที่ผ้าเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นไรพอ
รังเพียบเลยลุง
พอ
เสื้อผ้าล่ะฮะ
ไม่เป็นไรอันนั้นมันเป็นเตารีดพอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เนี่ย
ไม่อยู่ไม่กี่วันทำไมรังเยอะจัง มันเป็น
เยอะโอ้น้ำหวานเต็มเลย
โอเคเอาพี่หมอเอาเอานี่ไม่เป็นไรไม่ร่วงหรอกเออเอาไปว่าจุดข้างล่างมันเนี่ย
เพียบเลย
เออจุดข้างล่างมันเนี่ยเป็นไรไปแล้วพอเนาะ อืม
เพียบเลยครับ
เอาตามใบ
อืมเอาเอาถ่ายที่คน
<laughs> ถือรอเลยไหมอย่าออกมาป้วนเปี้ยนเดียว
เออไม่ไม่เปลี่ยนแล้วพี่
อย่ามาทะลึ่งหลายเลย
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไว้ไว้ไว้ข้างล่างอะไรไว้ตรงไหน
เอาเอาไว้กับใบไอ้ใบอะไรกัน
ใบกระถินเราก็ได้เป็นไร บอก ไม่อยู่ไม่ถึงเดือนนะพ่อนะ ทำไมหรือว่ามาอยู่นานแล้ว
นานแล้ว
โอ้
ผม
วะ
น่าจะอยู่นานแล้วนะผึ้งโพรงมัน
ผมไม่รู้อะผมไม่รู้เหมือนกันอะผมเห็นมันเพิ่ง
ผึ้งโพรงมันใช้เวลาอยู่นานนะเป็นปีเลยดิ
เป็นปีแล้ว
อืมมันไม่เหมือนเหมียวปีเดียว
ก็เหมือนอยู่ในในฟ้าห้องน้ำมาพอสงสัยรังจะเพียบเลยอยู่บ้านเนาะ
เออฝา เจ็ดชั้นน่ะ
โอ้โห
ไออยู่บ้านมันไม่รบกวนใครไงไม่เป็นไรแต่อยู่เนี่ยมันไม่สมควรอยู่เนาะพ่อมันไม่ใช่ที่ของมันเนาะ
อยู่ในบ้านอันตราย
เออ
อันนี้ไม่ใช่ว่าถิ่นเจ้าของ
มันไม่ใช่ในดงเนาะ
นิสัยไม่ดี
อืมโอ้โหพ่อ
โอ้โห
เสื้อผ้าเปิดไหม
พ่อให้เขาถ่ายพ่อไม่เปื้อะพ่อไม่เปื้อะไม่เปื้อะมีรองเท้าด้วยไม่เปื้อะไม่เปื้อะ
โอ้
ไม่มีอะไรเปื้อะ
เจ็ดชั้นแล้วมั้งน่ะ
เจ็ดชั้นนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
โอ้ยสิบบาทหนึ่งไหมโอ้
โอ้เสื้อเสื้อผ้าหมดเลย
โอ้ เอาเป่าดีๆเด้อเป่าให้มันเออเยอะๆเลยจุดไปเลยเออจุดไปเลยจุดไปเลยเออ
ได้แล้ว
แล้วแต่เขา
ขอโฟกัส
เข้าไปใกล้ๆหน่อยให้ท่านผู้ชมด้วย
โอ้พระเจ้าเบลอเลยครับ น้ำหวานล้วนๆเลยเนี่ยเกสรยาอย่างดีเลยลุงนกนี่
เอาลูก
อุ้ย
ตามสบายพี่
ตามสบายเลยถ่ายเลยตามสบายเลยเอาเลยตามสบาย
โอเคครับ
ตอนนี้ครูกำลังจ้องไง
ไม่เป็นไรไปเป่าแล้วบอก
กำลังจ้องอยู่
มัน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 จะไปเป่ามันไม่เป็นไรเลย
เอา
เขากลับมาเผาไม่แค่นั้น
อ้าวลืมถุง
เออนี่กระตีนนะพี่
อ้าวนี่นี่ไง
ที่หมอเก็บออกไปแล้วก็เปิดฝาตู้ไว้นี่แหละบอก
ล้อนี่ขีดก่อน
บอกว่าต้องขีดตามเหรอไม่รู้เหรอ อืม
น้ำสักกระป๋องอะไรก็อยู่แล้ว
อืมว่าควัน ควันมันไม่เข้าพอ
ไฟดิ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเหยียบหรอกพี่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร พอเราทำแล้วมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
เออเราทำแล้วไม่เป็นไรมันชุ่มแล้ว ควัน
จะตัดแล้วนะ
เฮ้ยไฟอะไรติดมา
ไม่ติดหรอกพ่อไม่ติดไม่ติดไม่ติดแล้ว
ไหน
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาเลย
จับแล้วเอาเลยพี่เอาเลยตาม
เอาเลยแต่
ตกใจแล้ว
สบายเลย
เนาะ
<laughs> ไว้บ้านนี่
เออจะนึกว่า
ตามสบายมันบนบ้านเนาะ พอจุดนี้พอ พอจุดให้แกอีกไงมาจุดเลยเดี๋ยวผมดับไฟก่อนนะกันเนาะ เออดับไฟก่อนเออจะได้เงียบ
เอาจุดเปล่าไฟเนี่ย
จุดเลยพ่อจุดทิ้งไปเลยไม่เป็นไร อืม นั่นแหละจุดทิ้งไปเลย
ติ๊กมีถุงเอียนหนึ่งไหมเอาไว้ปัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมถุงยังไงพี่
ถุงอะไรก็ได้ครับเอาไว้ปัด
เอาจานไม่ได้เหรอ
เออถุงไหนไว้ปัดอย่างเงี้ย
ถุงไม่ปัดใช่ไหม
อ่า
แป๊บนึงนะ
น้ำหวานล้วนๆเลยลุงนกเอ้ย
เอาเลยตามสบาย หมอนได้ลูกพี่เลยเลย
อ่ะพี่
ก็เนี่ยเราเอาฝานี้ออกก่อนดิ
อ่ะ อันนี้ครับมาแล้วนะก็ให้แกนะ
เอา
สิบกว่าชั้นเลยพี่เนาะ
หือ
สิบกว่าชั้นเลยสิบชั้นได้ไหม
ได้
โอ้ ถือว่าถือว่าโอเคอ่ะสิบกว่าชั้นสิบชั้น เพราะว่ามัน นั่นอยู่แล้ว
เนี่ยอ้าวฟรี
อย่าฟีดเลย
แต่ก็ทำเขาก็ไม่ได้ เราเลยวิ่งเราเราพวกมีที่ค่า
เราเป็นมีค่านะครับ อยู่ตามโคนรังไม่ใหญ่เนาะ
ใช่
รูหนูตัวน้อยรังน้อยเคยเห็นอยู่เมื่อก่อน
ถูกไปถูกไปอี
อีแตมอีแตม
เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเอาเลยตามสบายพี่ตามสบายฟันเอาเลยเออเออฟันเลยเออ จนมันจะล่างนะ
อืมใช่ใช่
อะไรวะเพิ่งเห็นบินเขามาเมื่อกี่วันนี่พอ
อืม
นี่เราไม่ได้ขึ้นมา
เราไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเป็นปีได้เนี่ย
โอ้
เป็นปีได้เนี่ยโอ้โห พูดอ่ะ
ครับเมื่อวานนะเนาะ
ไม่ว่าอะไรมันต้องใช้ หาอะไร ช้อนเออ
เดี๋ยวทำมาให้
มันต้องขูดออกให้หมดเลยเหมือนผึ้งหลวงอ่ะ
อืมมันถึงไม่อยู่เนาะ
ไม่งั้นมันมันมันจะอยู่อีกเด็
ไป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  หารังใหม่ไป
รังเก่ามันไม่ดีแล้ว
อืม
หารังใหม่ เอาบอก
อืม
ก่อนไปหรือเปล่า
เลยครับ
ผมไม่ค่อยนั่นหรอกไม่เป็นไรหรอก
เอามา
ผม
ไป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 นี่เบิกทางให้แล้วไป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 
หารังใหม่ไป
ไป
ใช้ชีวิตในป่าในดงเหมือนเนาะ
เออนู่น
อืม
อันนี้มันบ้านคนมันอยู่ไม่ได้หรอก
บางคนมันอยู่ไม่ได้อันตรายก็มีเด็กมี
ครับ
เล็ก
เปิดไฟเปิดเฟินด้วยอันตรายไป
มัน มันมาตามไฟ
เอาไฟ ก็เหมือนคนกับผีอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก
อืม
อันนี้สัตว์มันอยู่ร่วมกันไม่ได้มันอยู่คนละ ของธรรมชาติเนาะ
เออ
มันเป็นของเอามาเลี้ยงใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ครับถ้าอยู่ในป่าโลงก็เชื่ออยู่เนาะว่ามันต้องนั่นคนเราพอจะไปขาวมันบอก
ไป ไปไม่พลาดแล้วไปไปไป ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฉีดใหม่วันหลังถ้ามันมาอยู่อีกก็พอ
แล้วเดี๋ยวที่ตรงไหน
อืม
อันนี้เขาจะทำการถอนรากถอนโคนเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ ขูดเอาที่เอาที่ออกได้มันจะมันไม่หมดหรอกมันจะมีก้อนน้ำหวานอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราฉีดอัดเข้าไป
เดี๋ยวฉีดอัดเลย
อืม
หอมกลิ่นลาเวนเดอร์อยู่แล้ว โอ้มาเอาอะไรลงก่อนก็มาเถอะบอกมาเถอะถุงถุง เออเอา เอาเอากินน้ำมาบอกเอาถังน้ำมา เอาเวลาที่ถึงมากกว่าเองหรอกไม่ยากหรอก เอาจะเอาออกให้ผมหมดมาอุปกรณ์นี้ใครจะเอาลงก่อนก็เอามาก่อนนะ
อืม
ผมจะเอาลงให้
อืม
มาบอก
นี่
ขอน้ำลงมาเด้อ
ครับผมอ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ ออกมาจากพื้นที่สุดอันตรายแล้ว นี่ครับ โอ้โหหนักมากพี่น้องดูหัวโนโดนต่อย โดนหนกแก้มด้วยนะพี่น้องโอ้โหดูแผลเมื่อวานครับ ลามถึงแก้มเลย วงเบลอเลยครับหัวโนครับโดนต่อยหัวโนเลย หัวสองแม่ นี่ครับผมน้ำหวานเต็มอักลากเลยพี่น้อง เต็มสุดยอดเลย นะครับ แล้วผึ้งหลวงเอ้ยผึ้งโพรงนี่คือน้ำหวานเขาจะอร่อยมากครับ เรามาดูกันว่าได้กี่โล สองโล สองโลสองครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูสองโลสองครับนี่ครับผมสองโลสอง สองโลเกือบสองขีด นะครับ สองโลเกือบสองขีดโอ้โหสุดยอดมากให้เจ้าของบ้านไปก็ไม่ให้ไม่เอา ผมก็เลยเทน้ำผึ้งให้ ไปเกือบขวดหนึ่งครับขวดน้ำดื่ม นะขวดน้ำดื่มเล็กๆนะครับขวดละสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ยให้ไปเกือบเต็มขวดนะครับผมก็แบ่งกันไปครับ เขามีน้ำใจเรียกมามาตีให้ก็ได้ทั้งคลิปได้ทั้งน้ำผึ้งด้วย อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับสำหรับการตีผึ้งโพรงครับมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ผึ้งโพรงเนี่ยมันจะไม่เหมือนผึ้งมิ้มนะครับผม เวลามิ้มเวลาเขาโดนควันเนี่ยเขาเขาจะรวมเขาจะขึ้นไปเนาะเขาจะไม่แตกถ้าเราไม่สั่นรังถ้าไม่เกิดการ กระแทกแรงๆเนี่ยคือรังเขาจะไม่แตกเขาจะห่ออย่างนั้นแหละ แต่ผึ้งโพรงกับผึ้งหลวงลักษณะจะคล้ายๆกันคือถ้าโดนควันปุ๊บเขาจะแตกหึ่มออกมาเลย ของเอ่อผึ้งโพรงค่อนข้างจะดุดุกว่ามิ้มนะครับ นะ โนเลย แต่ผมไม่แพ้ครับแต่ไม่ได้แพ้ว่าไม่เจ็บนะต่อยเจ็บครับก็โดนไปหลายตัวอยู่เกือบสิบตัวครับผมหนึ่งสองตัวนี้น่าจะสองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งสาม แล้วก็เท้าซ้ายนะครับเพราะต้องนั่งเนาะเท้าซ้ายได้ประมาณสองแม่ ห้าขวาอีกประมาณสองสามแม่ แล้วก็มืออีกประมาณสิบตัวสิบตัวบวกครับนิดๆหน่อยๆพี่น้องก็มันเป็นธรรมชาติของเวลาเราทำอาชีพนี้เวลาเราตีผึ้งตีมิ้ม เราต้องยอมรับในข้อนี้ได้ว่ามันต้องโดนต่อยแล้วก็ โดนโดนก็โดนแค่นั้นผมไม่ พยายามคุมสติตัวเองให้ได้นะครับเอ่อ <coughs> แล้วเวลาตี ผึ้งโพรงในพื้นที่แบบอับๆแบบนี้พี่น้องคบไฟใช้ไม่ได้ ลมไม่เข้าออกซิเจนไม่เข้าลมใช้ไม่ได้คบไฟใหญ่ๆใช้ไม่ได้ครับผมเอาคบไฟไปจุดไม่ไม่ติดติดแล้วก็ดับนะครับแต่ ถ้าใช้แบบนี้ติดเออ ติดเฉยเลย มันฝนจะตกโอเคครับก็สรุปได้ว่า ภารกิจเรียบร้อยดีแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ลับๆไม่ใช่พื้นที่แบบ พื้นที่อับทำไม่ใช่พื้นที่โปร่งโปร่งเนี่ยคือคบไฟไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงใช้กาบมะพร้าวใช้ ควันอะไรที่มันสามารถอันนี้ได้ง่ายใช้ได้ดีกว่านะครับก็หลีกเลี่ยงเดี๋ยวผู้เกิดเอา คบไอ้คบใหญ่ไปเดี๋ยวไปจุดคบใหญ่คบเล็กไปจุดไม่ติด แย่เลยผมเอาไปผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมเลยเอาไปสองอย่างคือเอาคบไฟไป กับเอากระบอกควันไปสองอย่างนะครับผมปรากฏว่า คบไฟไอ้ กาบมะพร้าวใช้ได้ดีกว่านะครับก็ถือว่าปลอดภัยโอเคครับผมสำหรับ การตีผึ้งโพรงนะครับตอนนี้ในบ้านมันอันตรายนะก็เลยให้ออกก็บ้านไหนที่มี อย่าลืมให้คนที่มีความรู้เอาออกด้วยอันตรายจะเก็บไว้ครับมันไม่บาปมันไม่อะไรนะแต่เรากลัวบาปเราให้คนอื่นเอาออกให้นะครับ อันนี้ก็เอาออกให้เพราะมันอันตรายบางทีผมบินลงมาต่อยคนในไม่บ้านหรือว่าข้างนอกบ้านนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยและแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะ ถ้าเกิดวันนี้ฝนตกก็อาจจะได้จับเขียดแต่จับเขียดจับกบนะครับ ได้จับเขียด แต่เกิดไม่ตกก็ ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> หึมๆมาทุกวันแต่ไม่ตกสักทีโอเคครับไปลาไปก่อนขอไปทายยามองก่อน <laughs> ฉลองทรงผมใหม่เลยแหม่หล่ออีกแล้วพี่น้อง โคตรหล่ออ่ะ สเบิร์มพังเลยวะ คนมันหล่อเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับ